เวลาหลวงพ่อไม่อยู่ก็พากันเดินโปรดนะ เข้าใจไหม ทุกอย่างเรื่อยๆเบสิกเลยคำว่าทุกอย่างนี่จากไม่เอาตรงไม่เอาเอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอา ดีๆนะจันหมอ พาเดินโปรดดีๆนะ รู้จักไหมพาเดินโปรดนะไม่ใช่โปรดใครโปรดท่านนะ พา นะ บวชจริงๆเนี่ย บวชจริงๆไม่ต้องบวชตัวบวชเอง บวชแปลว่าละเข้าใจไหม บวชแปลว่าสละฟังดีๆนะ ให้สละตัวสละเองไม่ต้องไปสละอะไรละก็ละตัวละเองนะเรียกบวชตัวบวชเองมันจึงจะจบการบวช ไม่ใช่หาบำเพ็ญไปทั่วเลยนะเป็นสร้างภพสร้างภูมิไม่ใช่ ให้มันตรงกับเนื้อหาตรัสรู้เลย
和断除的实质内容是相
ละอะไรละตัวละเองอย่าไปละกิเลส รู้ไหมเพราะอะไรเพราะไอ้ตัวละกิเลสเป็นกิเลสไงถ้าเองในตัวคอยละ
的那个欲望，
ละตัวละเองแล้วมันจบหมดเลย
断掉断的本身，
ทุกอย่างอยากละตัวละเองใช้คำว่าทุกอย่างด้วย
本身
โน่นสังสวัสดิ์นั่นมันจะได้ลิงก์ถึงกันเลย
将轮回
แล้วก็จบนี้จบนั่นจบช่วยกันไปกันมาเลย
内外同时，
นุสติตัดแต่ละประโยคประโยคอย่าไปนั่งสมาธิแช่สมาธินะ
而不是
อะไรในสมาธิ
去禅定，
เราก็ตัณหาสร้างสมาธิ
在禅
ตัวเองจริงๆไม่มีรูปมีแต่ตัณหาคอยสร้างรูปสร้างนามสร้างภาวะสร้างลักษณะสร้างสติสร้างสมาธิสร้างสบะสร้างฌานสร้างญาณแม้แต่ตัวคอยละตัณหายังเป็นผู้สร้างตัวคอยละเลย
就连
แม้แต่ตัวคอยตัดตัณหายังเป็นผู้สร้างตัวคอยตัดเลย
自己见到
เอ๊ะ ยังอะไรยังไงล่ะเอ้าก็
这是什么？
ตัดตัวตัดเองดิ
你就断掉断的本身，
อย่าให้ตัณหามาหลอกไปตัดอะไร
不要被你的欲望牵着
ถ้าตัดตัวตัดเองจบเลยคัดเอาเลย
断什么？断掉断的本身，直接就是结束，直接从根源处把开关关掉，
ไม่ต้องสวิตช์ ทุกอย่างก็อยากละตัวละเองก็จบเลย
就一切的源
ไม่ต้องไปคอยละอะไร จบที่คัดเอาเลย ครบเดียวเลย
直接，
แล้วก็อนุสติตัดอย่างเงี้ยเรื่อยๆพออนุสติขึ้นมาครั้งก็ตัดให้ครั้งหนึ่ง
然后就这样子不断意念起来就意念一次就断一次，
เรื่อยๆแล้วก็พร้อมกันไปกับสรรพสิ่งมันจะได้ตัดช่วยสรรพสิ่งไปด้วยเรียกว่าโปรดไปด้วยลูก ถ้าบวชแบบที่เขาบวชกันลำบาก
如果像阿人那样子那种出家的话，
ถ้าบำเพ็ญอย่างที่เขาบำเพ็ญก็ลำบากแน่นอน
很困难。如果你出家的那种去修持，
เพราะตัณหามันพาบวชตัณหามันเสี้ยมตัวบวช
那个欲望带动着出家，欲望带动
งั้นคำว่าบวชนี่แปลว่าสละ
真正出家意味着舍
นะแปลว่าสละ
弃，
สละนี้มันจะจบตรงไหนก็จบตรงที่สละตัวสละเอง
那个舍的话要如何结束？就是舍掉
สละตัวสละเองอะทุกอย่างจากสละตัวสละเองเนี่ยจบ
本身，这个舍的本身所一切舍掉本
มันจะจบทั้งตัวไปคอยสละและจบทั้งตัวไม่สละ
身这样结这样子那个结束掉，刻意的要舍也不舍。
จบสองอย่างเลย อันนี้ลูกฟังแล้วลูกก็แค่นุสติขึ้นเตือนตัดเตือนตัดเรื่อยๆนะ
孩子，你听完了之后就这样子的意念来提醒自己去断，
ฟังท่านี้นะลูกนะ อย่าไปหลงเจริญสติสมาธิ
不要再如何的再去那个
ฌานญาณตบะเอาปัญญาพิจารณาอย่าเด็ดขาดไม่งั้นลูก
修学各种的那些
ล้าหลังเลย
戒定慧等等那些，那样的话还是很
สิ่งที่นุสติขึ้นมาเตือนตัดเรื่อยๆนี่เรียกว่าฉับพลัน
要体现
วัชระฉับพลัน
时间刹那间的，
ก็ทั้งหมดคนเนื้อหาตรัสรู้แล้วก็ตัดอะไร
然后所有一切所有断
สรุป สั้นๆง่ายๆไม่ใช่ไปรู้ซะเยอะแยะไปรู้นั่นรู้นี่ซะมากมายแล้วตัดโอ้ยมันไม่ได้ตัดหรอก
的内容就断。不用去那么多很多，然后那些知了那些断，
รู้แล้วก็เป็นกรรมเป็นวิบากในตัวรู้ติดเป็นสัญญาไปเรื่อยๆมันตัดตรงไหน
那样子你知的话，那个就变成那个业力在那个之中。
นี่ตัดเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับรู้ไม่รู้
断的话，它无关于
ก็ไม่เลยก็ทุกอย่างก็
可以的不说一切都
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไปด้วยกันเลย
无关于不与不。
บอกน้องนะ
ครับผม
ถ่ายทอดสิ่งที่หลวงพ่อให้
ครับผม
น้องดีๆ
就这样子提醒。
เขาก็เอาเทปหลวงพ่อให้เขาฟังครับพาขอเข้ามาฟังก่อน
นั่นแหละแล้วก็พาเดินโปรดด้วยอย่าไปนั่งบำเพ็ญเอาอย่าโอปนิโกอย่ามุ่งเอาใส่ตัวเองมันเอา
然后带着不要总是在和尚去那个拿来在自己，
มันก็งี้เลยอุปทานหมู่เลยอุปทานเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย ทุกอย่างมันจากไม่ยึดตัวมายึดเองลูก
所以的原因，
มันไม่มีแม้กระทั่งผู้ยึดผู้ไม่ยึด
没有抓者与不抓的，有真实的事。
ของจริงอ่ะ ดีๆนะ
ครับผม
หลวงพ่อไปจะโปรดประเทศจีนวันพรุ่งนี้แต่
พอดี ครับพอดีในตอนนี้ทำงานเลยพามากราบว่า
อนุภาพหลวงพ่ออยู่เต็มวัดหมดเลย
但是我这个能量还是在寺院里面。
ครับ
ใครไปทำหาตรงไหนงี่เง่าระวังดีๆ
在去做什么
อาจโดนถีบตกกุฏิได้เนาะ
要小心有可能会
ครับครับ
被传教出来的了。
เดินโปรดกันดีๆ
好好的走路说话。
ถ้าไม่ขยันโปรดนั่งแช่นิ่งแช่เฉยได้มารจะซ้อน
话的话，
จำไหมนะ
魔
มารซ้อนเลยพาคิดนั่นคิดนี่พาปรุงแต่งพารู้
会被魔带进来，让你去想这想那。
สึกอย่างนั้นอย่างนี้เป็นไปทั่วเลย ปกติมันก็ชอบซ้อนอยู่แล้ว ประการแรกคือตัวเองเป็นมารตัวเองซ้อนตัวเอง
就是那个方便部，
นะ
首先就是自己
ตัณหาเป็นมาร
你的那个欲望
อุปทานเป็นมาร
就是魔的
ตัวเองกับมารตัวเองคอยซ้อนอยู่เรื่อยซ้อนตัวเองอยู่เรื่อยซ้อนดูซ้อนรู้ซ้อนเห็นซ้อนนึกซ้อนคิด
你自己不断的在自己之中，存在自己的那个
ตัณหาตัวเองซ้อนตัวเอง
念中、知中、见中，你的欲望都在
แต่นั้นก็สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยกันตลอดเลย
不为一途的
สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรนี่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันตลอด
一些无关于
ไม่เนี่ยมันคัดเอาแล้วไงมันตัดแล้วไง
有关于无关的不，
ทั้งสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยพร้อมกันไปเลยทุกอย่างนี่สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตัดไม่ตัดอย่างนี้นิพพานโปรดสัตว์เลย
与那些无关于不同时的与所有的一切无关于断也不断，这样子的话直接与涅槃度化。
ถ้าอยู่แค่ตัดไม่ตัดก็ยัง
这样如果还是在断不断的话，不是。
ดังนั้นแต่ละประโยคก็นึกขึ้นมาคลายทิ้งคลายดีๆ
因为每一句话都是那样的听见起来呢，
ตัดทิ้งตัดดีๆลูก ทุกประโยคมันล้างให้
消散就在消散本身，开就在开本身。
เช้าก็เดินเหมือนเดิมเย็นก็เดินนะ
早上还是一样的走，
หน้าวัดท้ายวัดก็เดินโปรด
晚上是一样的走路。
คุณพ่อไป2
ถ้า
อาทิตย์เหรอครับ
มึงนึกถึงหลวงพ่อก็ทุกอย่างเลยนั่นแหละหลวงพ่อ
如果你想到
ทุกอย่างเลยไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันถ้ามึงนึกถึงหลวงพ่อ
一样的无关于不一
แต่ถ้ามึงนึกถึงหลวงพ่อแบบนี้นะ
如果
อย่างนี้คือหลวงพ่อนะ
想到那个是龙婆是这个样子的话，
มึง มึง
那你完蛋了。
มึง มึงระวังไว้ดีๆ
你一定要小心哦。
เดี๋ยวมารจะซ้อนมึง
那样的话，魔会附到你的身体上。
แต่มึงนึกถึงหลวงพ่อก็ทุกอย่างก็เลยทุกอย่าง
想到龙婆，那就所有的
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันอย่างเนี้ยเนื้อหา
无关于那样子的话，
หลวงพ่อโดยเนื้อหา
那的话，
แต่ถ้ามึงนึกถึงหลวงพ่อแบบนี้รูปร่างอย่างนี้รูปน้ำอย่างนี้มึง
的话是的内容，看到是这个样子的话，那你
ระวังดีๆ
要小心，要好好的小心。
มึงกำลังจะเพี้ยน
那你正在要偏，
มึงกำลังจะเพี้ยนเดี๋ยวมึงจะเพี้ยนไปเรื่อย
那的话你会不断的偏。
ทุกอย่างเลยนะพอนึกถึงหลวงพ่อก็ทุกอย่างเลย ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันอย่างนี้ไม่ใช่อะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไปด้วยกัน
什么在里边有关联也不关联，
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละไปด้วยกัน
无关于断也不断，同时的意思。
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดไปด้วยกัน
关于抓也不抓的同时的意思。
ไม่ใช่อะไรในยึดไม่ยึดไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
什么在里边有抓也不抓，同时。
ทุกอย่างก็ไหม้ไปเลย
Mọi thứ thì hãy không luôn đi.
ตัด คำว่าไหม้มันก็ตัดนั่นแหละ
Không thì nó đã cắt rồi.
ตัดก็คือไหม้นั่นแหละนะ ทุกอย่างแต่ต้องมีคำว่าทุกอย่างด้วยจะได้ไม่มาจุกอยู่นี้เข้าใจไหมลูกไม่มีอยู่ตรงนี้มันตันอยู่ตรงนี้ได้ไงแล้ว ทุกอย่างนี่มันจะได้เปิดกว้างไปดอกบัวบานทิ้งบาน ไม่อยู่แค่ตูมแค่บาน สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไม่อยู่แค่ไหม้ไม่ไหม้ไม่อยู่แค่ตัดไม่ตัด
Không không không, không chỉ ở giới hạn với không không không.
นึกถึงประโยคที่ท่านให้มานุสติ
Câu mà Ngài cho
โปรดเรื่อยๆในสังสารวัฏ ทุกอย่าง ไม่ใช่อะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไปเลย
không phải cái gì trong liên quan, trong không liên quan luôn đi.
นั่นแหละทุกอย่าง
Như thế mọi thứ.
ไม่ใช่อะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไปเลย
Không phải cái gì trong liên quan, trong không liên quan luôn đi.
ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปเลย
Không phải cái gì trong không không luôn đi.
ทุกอย่าง ไม่ใช่อะไรในใช่ไม่ใช่ไปเลยลูกทุกอย่าง
Không phải cái gì trong phải, trong không phải luôn đi tâm mọi thứ.
ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เองไปเลยทุก อย่าง
Không phải ngay cả chính cái không phải luôn đi mọi thứ.
ต้องได้ฟังนี่แหละต้องคลายทิ้งคลายเนาะ
要听的才能够开
ทางไม่ได้ฟังมันจะบื้อๆอยู่ในตัวเองทื่อๆนิ่งแช่นิ่งเฉยแช่
要不然的话那个
เฉยอย่างนั้นมันทื่อๆอย่างนั้นเลย
经常就在
ต้องได้ฟังมันคลายทิ้งคลายออก
听着
นั่นแหละมันจึงจะหลุดพ้นช่วยสังสารวัฏได้
这样才能够帮助
ฟังแล้วเราก็เอามานุสติขึ้นมาเตือน
听了的话，就是用来忆念起来提醒。
มาล้างทิ้งล้างไป
这样子的话，那个
เรื่อยๆคลายทิ้งคลายไปเรื่อยๆ
开心都开。
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองไปเลยทุกอย่าง
Không phải ngay cả chính cái không phải luôn đi mọi thứ.
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองไปเลยลูกทุกอย่างนั่นแหละ
无关本身也是关所有的，
ไม่ต้องไปไม่เกี่ยวอะไรแล้วก็ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองอะไรไปเลยทุกอย่างนี่
无关无关本身所有都是。
Không liên quan luôn đi mọi thứ.
ประโยคไหนก็ได้ทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่เองไปเลยได้หมด ก็ทุกอย่างจากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไปเลยก็ได้ทั้งนั้นแหละประโยคไหนก็
都
มหากรุณาทั้งนั้น
是大慈大悲的内容。
จะไหม้กันแบบไหนมันจึงจะจบ
要如何的不
มันก็ต้องจากไหม้ตัวไหม้เองนั่นแหละ
就必须是那个
จบทั้งตัวไหม้จากจบทั้งตัวไปคอยไม่ไหม้
源自于不掉布的本身，不丢掉布的本身，
จบทั้งตัวไปคอยไหม้คอยไม่ไหม้
对，结束掉可以的不与不布。
ไปคอยไหม้มันก็ไม่จบ มีตัวไปคอยไหม้อยู่ว่า จะจบยังไงไหม้ก็จากไหม้ตัวไหม้เองนั่นแหละ
Không tính cái không.
ไหม้จบตัวไหม้เอง
Như thế thì không kết thúc tính cái không.
นี่นะที่เรียกว่าสติตัดแม้กระทั่งตัวติ เอง
Như thế thì được gọi là niệm cắt ngay cả chính cái niệm.
ตัดตัวตัดเอง
And <coughs>
อมยาแล้ว กินยาไปแล้วพยายามอ้วกเสลดออก
Said that to try to get the phlegm out.
แล้วระวังอย่ากินผลไม้เย็นๆตอนนี้
And don't have any
ต้องห้ามข้อห้าม
fruit that is still cold
แล้วก็น้ำเย็นตอนเช้า น้ำ
or cold water.
ตอนเช้าเนี่ย
Don't, yeah, especially in the morning.
คุณจะ แพ้เรื่อง ของเย็น
You are
ต่อให้หายแล้วก็จะเป็นขึ้นอีก
even on the cold, cold stuff, you better not take.
จะเป็นขึ้นเรื่อยๆกรรมที่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตด้วยการ ปล่อยน้ำท่วมจับกดน้ำให้มันตายคา
So that you used to
น้ำอะไรอย่างเงี้ยอโหสินะ
have someone, some animals killed because
โหสิโหสิโหสิดูอะไร
the 100 of life. You have to ask
โหสิกรรม เรื่องนั้นอะ
for that.
อะไรที่เคยเบียดเบียน
All the
ชีวิตสรรพสัตว์ด้วยน้ำให้ตาย ด้วยการตกน้ำตาย
other life
น้ำท่วมทับ
that you used to put at end of their life
ตาย สำลักน้ำตายทั้งหมดนะ
because of putting them into the water and they cannot breathe.
และสิ่งที่เคยใช้สารพิษ
And all the
ฆ่าแมลง ฆ่ามดฆ่าแมงฆ่าแมลงทั้งหลายใช้สเปรย์สารพิษฉีดเนี่ย
poison that you use, the poisonous stuff that you use to kill all the insects or kill any life,
ของมีพิษ ทำลายชีวิตสัตว์ ในตรงเนี้ยกรรมแบบเนี้ย
animal, that kind of karma, you have to ask for forgiveness.
ส่วนมากกรรมเรื่องน้ำ
And
มีบาป
a lot of karma that related to water.
อ้าวโห
That's why you said be careful not to have a cold water, especially in the morning.
โอเค
Yeah, I can see that. Yeah. Yes. And
อันนั้นแหละ
ผ้าพันคอมั้งครับผม
โอเคใคร พันคอก็เอาเลย
พอดีอะ
ทำได้เลย ดำริแต่ครั้งมันเป็นกำลังแห่งสมาบัติในตัว แต่สมาบัติขับเคลื่อนนิโรธขับเคลื่อนนิพพาน แต่นิพพานล้วนจะไปไง มันไม่มีอะไรให้ไป ก็ฉันดำริ ทุกอย่างดำริเข้ามาเลยทำไม้ทำมือด้วยก็ได้ เนี่ยเต็มที่หน่อย ใช่ไหม นั่นแหละเรียกว่าบรรลือเสียหน้า อย่างนั้นก็เอื่อยๆเหมือนกับเรือขายโอ่งขายเกลือไปนั่นแหละมึง
เรื่อยๆ เรื่อยๆ
นี่เลย
เรื่อยๆ
มันอยู่ที่จะดำริอะไรนะพ่อเนาะ
ก็คำว่าทุกอย่างทุกอย่าง มันก็พร้อมกันเลยเพราะดำริปั๊บเนี่ยมันก็พร้อมกันเลยคำว่าทุกอย่าง อะไรละพร้อมกันก็เนื้อหาที่มีอยู่แล้วมันก็เลยออกไปพร้อมกันเลย
ถ้านิพพานล้วนๆไม่มีกำลัง เดี๋ยวก็หมดแล้ว
ตอนนี้พาล้วนมันมีมันไม่มีอะไร ไม่งั้นจะอาราธนาอรหันต์ให้โปรดสัตว์ทำไมเล่า
กรกฎาคม
ถ้าแค่ท่านดำริทุกอย่างไปด้วยกันก็เรียบร้อยเลยของท่านอรหันต์ ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันดำริประโยคนั้นประโยคนี้สักหน่อยให้สรรพสัตว์ได้ยิน ให้สังสวัสดิ์ได้ยิน ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไปสิทุกอย่างอย่างเงี้ยดำริให้สังวัตได้ยินหน่อย เขาก็ตามนั่นแหละเขาก็ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองตามนั่นเลย อย่างสารวัตรเขามีไหมไม่ไหมก็ไม่ใช่อะไรในไหมไม่ไหมไปด้วยกันเนี่ยทุกอย่างเนี่ย สังวัตรเขามีอะไรก็ล้างในสิ่งที่เขามีไปสิ สรุปล้างสิ่งที่เขามีไปเขามีอะไรเขามียึดไม่ยึด ก็ไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดไปสิทุกอย่าง เขามีอะไรก็ล้างที่เขามี เขามีหลงใช่ไหมก็ไม่เกี่ยวกับหลงไม่หลงสิทุกอย่างไม่เกี่ยวไม่หลงไม่เกี่ยวกับหลงไม่หลงไปด้วยกัน ไม่ใช่อะไรในหลงอะไรในไม่หลงไปด้วยกันได้ทุกอย่าง ไม่เกี่ยวกับหลงไม่หลงไปด้วยกันได้ทุกอย่างเนี่ย เขามีหลงแล้วก็เขามีหลงไม่หลงแล้วก็ล้างทั้งหลงไม่หลงไปด้วยกันสรุปล้างไป